เอ็มบัปเป้เปิดใจครั้งแรกหลังมีข่าวเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดพร้อมพูดถึงการมาของเมสซี่ คิลิยันเอ็มบัปเป้ดาวยิงวัย 22 ปีกำลังจะหมดสัญญากับเปแอสเชหลังจบฤดูกาลนี้ และยังไม่มีความคืบหน้าในเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่เลย ขณะที่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเขาเคยตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดแต่สุดท้ายนะครับดีลนี้ก็ไม่เกิดขึ้นโดยล่าสุดนะครับเอ็มบัปเป้ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับรายการ RMC Sport ที่มีเจโรมโรเตนอดีตกองกลางของเปแอสเชและทีมชาติฝรั่งเศสเป็นพิธีกรอยู่ และเอ็มบัปเป้ก็ได้สรุปสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วจากมุมมองของเขาว่า อ๋อผมขอย้ายออกนับจากช่วงที่ผมเนี่ยไม่ต้องการต่อสัญญา ผมอยากให้สโมสรได้เงินจากการย้ายทีมของผมเพื่อไปหานักเตะที่มีคุณภาพมาแทน นี่คือสโมสรที่ให้ผมมากมาย ผมมีความสุขตลอด 4 ปีที่นี่ และผมยังคงมีความสุขอยู่ ผมบอกตั้งแต่เนิ่นๆนะ เพื่อที่สโมสรเนี่ยจะได้หาทางออกอื่น ผมอยากให้ทุกคนแข็งแกร่งขึ้น หาทางออกร่วมกัน มีข้อตกลงที่ดี ซึ่งผมเคารพในเรื่องนี้ ผมบอกไปว่าหากพวกคุณไม่อยากให้ผมไป ผมก็จะอยู่ ผู้คนพูดกันว่าผมปฏิเสธข้อเสนอต่อสัญญา 6 หรือ 7 ครั้ง ว่าผมเนี่ยไม่อยากพูดคุยกับเลโอนาร์โด และเรื่องนี้มันไม่จริงเลย เขาบอกผมว่าคิเลียน ตอนเนี้ยคุณต้องไปคุยกับประธานเอานะ โดยระหว่างนี้นะครับโรเตนได้พูดขึ้นมาว่า เป็นเพราะเขาเนี่ยไม่สามารถหาทางออกให้กับนายได้ เป็นเพราะเหตุนั้นหรือเปล่า ซึ่งทางด้านเอ็มบัปเป้ก็ได้ตอบว่า อ๋อ ผมไม่รู้ ผมไม่ใช่คนที่จะมาตัดสินเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่จุดยืนของผมเนี่ยชัดเจนพอ ผมเคยบอกกับพวกเขาว่าอยากจะย้าย และผมก็บอกพวกเขาค่อนข้างเร็ว ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมไม่ชอบการที่มีคนมาบอกว่า ตัวผมขอย้ายในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคม ซึ่งนั่นมันไม่จริงเลย เพราะนั่นมันผู้ร้ายชัดๆ ผมบอกพวกเขาตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคม ว่าผมเนี่ยต้องการย้ายทีม เอ็มบัปเป้กล่าว นอกจากนี้ก็ได้มีการเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของเอ็มบัปเป้ที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งเขาได้ให้สัมภาษณ์กับทางเลกิฟนะครับ เกี่ยวกับประเด็นการย้ายมาของเมสซี่ รวมถึงประเด็นข่าวลือที่สื่อเนี่ยต่างเล่นข่าวกัน ก็ประมาณว่าเอ็มบัปเป้ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่กับการมาของเมสซี่ เพราะว่าแสงสปอตไลท์รวมถึงสื่อต่างก็จับจ้องไปที่เมสซี่กันหมดอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งเอ็มบัปเป้ก็ได้เปิดใจถึงประเด็นเหล่านี้ว่า อ๋อผมไม่เคยคิดเลยนะว่าเขาจะมาที่นี่ เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นไม่กี่คนที่ผมใส่เอาไว้ในประเภทที่แบบว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่ผมนั้นจะได้เล่นด้วยสำหรับผมในตอนนั้นเขาไม่มีวันย้ายออกจากบาร์ซ่า และตอนนี้ผมกำลังดื่มด่ำทุกช่วงเวลาที่ได้อยู่เคียงข้างเขา อย่าลืมนะว่านี่มันเป็นสิทธิพิเศษ เขาเป็นคนที่รักฟุตบอล เขาพูดคุยกับทุกคน เขาพยายามที่จะปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมในแบบของเขา แม้ว่าเขาจะขี้อายเล็กน้อย แต่ในสนามเขาเหมือนเป็นอีกคนหนึ่งเลย นอกจากนี้นะครับเอ็มบัปเป้ยังได้พูดถึงประเด็นที่หลายๆคนชอบวิจารณ์ว่า messi เนี่ยไม่ค่อยวิ่งไล่บอลแล้วก็ชอบเดินในสนามเอ็มบัปเป้ก็ได้พูดว่า ผมไม่มีปัญหาเลยถ้าเกิดว่า messi เนี่ยเดินผมก็จะเป็นคนวิ่งให้เองคุณต้องอย่าลืมนะว่านี่คือ messi ผมไม่มีปัญหาแน่นอนในเรื่องที่คนก็พูดว่า messi เนี่ยชอบเดินผมเนี่ยแหละจะยอมวิ่งแทนเขาเองผมเข้าใจนะว่า messi เนี่ยต้องเก็บแรงเอาไว้เพื่อเล่นเกมบุกในการทำประตูทำแอสซิสต์ให้กับเพื่อนมันเป็นอะไรที่เข้าใจได้อยู่แล้ว นอกจากนี้นะครับเอ็มบัปเป้ยังถูกถามว่าการย้ายมาของ messi เนี่ยมันส่งผลต่อการตัดสินใจของเขาในการย้ายทีมหรือเปล่าในจุดนี้นะครับเอ็มบัปเป้ก็ได้ตอบว่าอ๋ออาจจะไม่นะเพราะผมได้ตัดสินใจไปแล้วซึ่งการตัดสินใจในครั้งนี้มันได้รับการไตร่ตรองและพิจารณามาเป็นอย่างดีแล้วเอ็มบัปเป้กล่าว นั่นแหละครับก็เรียกได้ว่าเป็นการให้สัมภาษณ์ที่ค่อนข้างตรงประเด็นนะครับโดยเฉพาะประเด็นการขอย้ายทีมเนี่ยโอ้โหให้สัมภาษณ์ตรงไปตรงมาไม่มีอ้อมค้อมเลยซึ่งมันก็ดีต่อเรานะครับเพราะว่าไม่ต้องมานั่งเสียเวลาตีความหมายกันอีกทีแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับการออกมาให้สัมภาษณ์ครั้งนี้ของเอ็มบัปเป้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า